FriendsCraft Official
โอ้ อื้อหือ เปิดมาก็เจอศึกหนักเลย เจ้ามังกรน้ำแข็งตัวนี้ที่ชาวบ้านเขาบอกว่า มันเนี่ยทำให้ชาวบ้านไม่สามารถติดต่อค้าขายกับคนอื่นได้ อื้อหือ โหดร้ายมากๆเลยอะ ดูสิ อืม เจ้าตัวนี้เนี่ยนะ โหดร้ายที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย มันแตกต่างจากมังกรชนิดอื่นมาก โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ต้อง อื้อหือ โอ้โห มันพ่นน้ำแข็งใส่เราด้วยค่ะ นี่เน่นี่เน่นี่ นี่ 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 โอ้โห ตีไม่เข้าเลยค่ะ โหดร้ายเอามากๆ แล้วคงไม่ได้คิดไปเองว่าตัวมันใหญ่ขึ้นมากๆเลย อื้อหือ โอ้โห แย่แล้วค่ะ เอ้ย นี่แน่ นี่ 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 ไม่ได้เลยค่ะ เราตีมันไม่เข้าเลย แล้วทำไมมันถึงได้ตัวใหญ่กว่าตอนที่เราเจอครั้งแรกเนี่ย ว่าแล้วว่าทำไมชาวบ้านถึงต้องการความช่วยเหลือจากเรา ตัวนี้มันใหญ่มากๆเลยค่ะ อึ๊บ เอ้ย มานี่เลยนะ นี่เน่ นี่ อื้อหือ โอ้โห มัน มันมีท่าของมันนี่นา เขาเรียกว่าหญ้ามังกรใช่ไหม โอ๊ย แย่แล้ว เราถูกขังค่ะ เราต้องรีบตีหญ้าออกก่อน ไม่ได้นะ หืม เจ้ามังกรตัวนี้โหดร้ายมากๆ ต้องรีบตีหญ้าออกค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ไป อืม อึ๊บ โอเค โอ้ โหดร้ายเกินไปแล้วนะ หืม เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ย โหดร้ายมากๆ โอ้โห เราดูพ่นไปเพื่อไม่ให้ อ๋อ มันคาบเราลอยฟ้าค่ะ เกือบ อื้อหือ เกือบแล้ว เกือบแล้ว กินแอปเปิลเร็วๆ ไม่ ไม่งั้นเราตายจริงๆแน่ นี่แน่ นี่ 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 โอ้ my god ไม่ไหวจริงๆค่ะ เราสู้กับมันมานานมาก เจ้ามังกรตัวนี้ ทำไมถึงได้โหดร้ายเช่นนี้นะ นี่ นี่เนี่ย โอ้ ตีไม่เข้าเลยค่ะ โดนคาบอีกแล้วเรา อืม โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ งานหยาบแล้วค่ะเรา เราอาจจะสู้มันไม่ได้ก็ได้นะ โอ้โห แย่แล้วค่ะ กลางทะเลเลยเหรอ ไม่น่าจะไหวนะ อืม เป็นมังกรตัวใหญ่ซะเปล่า แต่ทำไมชอบทำอะไรโหดร้ายกับชาวบ้าน อ๊ะ ไม่ โอ้โห เกือบไปแล้วค่ะ มันจะฝังเราทั้งเป็นเลยเมื่อกี้นี้ โอเค นี่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห โหดร้ายมากๆ เจ้ามังกรตัวนี้ อื้อหือ เอ้ย เราทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ โอ้โห เราต้องรีบกินแอปเปิลเลยอะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ เจ้ามังกรตัวนี้ โหดร้ายเกินไปสำหรับเรามากๆ แล้วทำไมเราต้องมาเจอมันด้วยล่ะเนี่ย ชาวบ้านนะ สร้างหมู่บ้านทับรังมันหรือเปล่าเนี่ย อื้อหือ อื้อ เห็นแล้วฉันนึกถึงพวกมังกรพวกนั้นเลยอะ หวังว่ามังกรพวกนั้นจะมาช่วยฉันได้นะ ถ้ามาได้จะดีมากเลย โดนฆ่าไปแล้วค่ะ ทำไม หือ โอ๊ะ โอ้โห ยาวิเศษของมันเนี่ยโหดร้ายมากๆเลยอะ อุ๊ย นี่มันอยู่กันเป็นอาณาจักรเลยนี่ อาณาจักรมังกรน้ำแข็ง พอข้างหน้าเนี่ยฉันก็เห็นมังกรน้ำแข็ง หลายตัวมากๆเลย แย่แล้วเรา ทำยังไงดีล่ะแบบนี้ <sighs> เราต้องสู้ค่ะ เอ้ย อ๋อ เกิน เยอะเกินไป เอ้ย โอ้โห โหดร้ายเกินไปแล้ว ฆ่ามันไม่ตายสักทีค่ะ อืม โอ๊ย โดนคาบค่ะ โอ้โห มีมังกรอีกตัวหนึ่งมาร่วมแจมด้วย โอ้ แย่แล้วค่ะ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องโดนมันกินก่อนแน่ๆ นี่เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็ก เออ โหดร้ายเกินไป โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห แอปเปิลทองเราก็จะหมดแล้วด้วยสิ อุ๊ย มังกรอย่างแกเนี่ยนะ ไม่มีค่าให้เป็นคนที่ทำร้ายฉันหรอก เราจะยอมไม่ได้ คือเปิดมาก็สู้กัน โอ้ โอ้โห คน ไปเหม็นขี้ปาก โอ้ย เหม็นขี้ปากเกินไปแล้ว เหม็นขี้ปากเกินไปแล้ว เราต้องรีบตีมันให้ได้ค่ะ ไม่งั้นเราตายแน่ๆ อืม โอเค โอ้ มังกรตัวใหญ่ตายแล้วค่ะ โอ้โห กว่าจะตาย เล่นเอาสมุดเลย แล้วก็มังกรตัวนี้ นี่แน่ อ๋อ หมดแล้วค่ะ โอ้โห กว่าชนะได้ก็เกือบแย่ มืดแล้วด้วย แล้วเราเนี่ยก็เห็นมังกรอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น โอ้ เกือบแย่เลย รีบกลับไปหาชาวบ้านที่หมู่บ้านดีกว่า โอ้ มันจะมืดแล้วด้วยสิ มังกรตัวนั้นเนี่ย มันต้องโหดร้ายมากแน่ๆ ถ้าให้เราต่อสู้อีกรอบเนี่ย มันเล็งหน้ามาหาเราแล้วค่ะ อุ๊ย ลืมไป ว่ามีเจ้าพวกสเกลิตันอยู่แถวนี้ด้วย อืม โหดร้ายมากๆที่แถวนี้ แล้วชาวบ้านเขาอยู่กันได้ยังไงเนี่ย แล้วมันตัวอะไรอ่ะ โอ้ my god มีสัตว์ประหลาดแปลกๆด้วย อ้า โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห มีหมาปีศาจสินะ อืม อืม ต้องรีบกำจัดตัวพวกนั้นก่อน ไม่ให้มันเข้าใกล้หมู่บ้านเรา โอ๊ย คิดว่าเก๋เหรอ คิดว่าเก๋เหรอ หืม หืม อืม สเกลิตัน ตาเรืองแสง เฮ้ย สยองขวัญมากๆ ไม่นะชาวบ้าน ชาวบ้านหนีก่อน หนีได้หนีก่อน อุ๊ย อืม อืม น่าจะหมดแล้วนะ คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรอะ แต่คนในหมู่บ้านฉันจะหายไปหมดแล้ว ฉันคงต้องไปร่วมกับหมู่บ้านใหญ่แล้วนะ อ๋อ เออ แล้ว แล้วให้หนูทำไงคะ เหลือมังกรอีกตั้งตัวหนึ่งน่ะ เออ เธอคงต้องจัดการมันด้วยตัวคนเดียวแล้วนะ ฉันไม่อยากยุ่งเท่าไหร่อ่ะ โอเค เข้าใจค่ะ แต่ว่า ตอนคืนแบบนี้ เราจะไปได้เปรียบอะไรล่ะ งั้น เดี๋ยวต้องให้คุณลุงสมชายส่งของมาให้แล้ว รอของจากคุณลุงสมชายหน่อยแล้วกัน
อ้าวว่าไงมนุษย์
โอ้โห เจ้ามังกรนรก แกตัดสินใจจะมาช่วยฉันในวันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออใช่แล้วคุณลุงส่งฉันมาเองแหละฉันตายไปฉันก็เกิดใหม่ได้นะเขาก็เลยส่งฉันมาน่ะ
อืม ดีแล้วแหละ แกพร้อมหรือยังล่ะ มังกรที่จะเจอในวันนี้เป็นมังกรฝ่ายร้าย เป็นมังกรที่โหดเหี้ยมมากๆเลยล่ะ พันเนี่ยยังต่อสู้ท่านไม่ไหวเลย
โอ้ถ้าถึงขนาดนั้นก็ต้องช่วยกันต่อสู้แล้วนะอลิส
นั่นสินะ นั่นไง เป้าหมายอยู่ข้างหน้านั่น เห็นหรือเปล่า
อ้อเห็นแล้วเห็นแล้วมันเข้ามาแล้วละ
โอเค งั้นลงตรงนี้เลยแล้วกัน อึ๊บ พร้อมนะ
เออฉันพร้อมเสมออยู่แล้ว
โอเค โอเค ปึ๊บ นี่แน่ อืม เอาให้มันตายไปเลยมังกรนรก
เออแค่นี้เองเรียบร้อยง่ายมาก
เฮ้ย มังกรนรก มันตายแล้ว
โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตัวเราแข็งแกร่งขนาดเนี้ย
เออ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแกเนี่ย โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆ แกเผาไฟทีเดียวมันตายเลยอะ
เออ ก็ปกติของมังกรน้ำแข็งอะนะ ถ้ามันไงล่ะ
โอ้โห ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ย ฉันเรียกแกมาตั้งนานแล้ว ถ้างั้นวันนี้แกต้องไปช่วยฉันต่อสู้แล้วล่ะ
ฮะ ยังมีอะไรให้ต่อสู้อีกเหรอ อลิส
ยังมีนะสิ เพราะว่าภายใต้โลกน้ำแข็งแห่งนี้เนี่ย ยังมีเจ้ามังกรที่หุบทรัพย์สมบัติไว้มากมาย และทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็เป็นของชาวบ้านที่เจ้ามังกรพวกนั้นเนี่ยได้ขโมยมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเอาคืนให้กับชาวบ้านยังไงล่ะ เจ้ามังกรนรก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห แต่ตอนนี้เห็นอีกตัวข้างหน้าแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันพ่นน้ำแข็งใส่เราด้วยอะอลิส
นี่แน่ ไม่ต้องห่วง แกก็พ่นไฟใส่มันยังไงล่ะ มันหายไปไหนแล้วมันอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ เล็งให้หน่อย
โอเค อึ๊บ นี่แน่ แกต้องตายซะ เจ้ามังกรน้ำแข็ง อือ โอ้โห เจ้ามังกรนรก มันตายเลยอะ
เออ ดีแล้ว โอ้โห เจ้ามังกรพวกนี้ก็นึกว่าจะแข็งแกร่ง เจอมังกรนรกอย่างเราเข้าไป ก็ตายนี่นา
เออ ไม่งั้นแกจะได้ชื่อมังกรนรกเหรอ จริงไหม แล้วก็ ทำไมเขาไม่ส่งมังกรไฟมาล่ะ เจ้ามังกรนรก
โอ้ย มา เออ แล้วยังไงดีอลิส เราจะไปในถ้ำของพวกมันต่อเลยไหม
ไปสิ เราจะต้องไปต่อสู้กับบอสใหญ่ของมัน พร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้วล่ะ
โอเค งั้นไปกันเลย ถ้ำมันอยู่แถวนี้แหละ ฉันจำได้ว่าปากปล่องลงไปเนี่ย มันจะอยู่แถวนี้ นี่ไง เจอแล้ว สมชายพร้อมหรือยังล่ะ สมชายเลยล่ะ แกพร้อมหรือยังเจ้ามังกรนรก
โอ้ย ฉันพร้อมมาตั้งนานแล้ว ของแบบเนี้ยนะ ไม่ลองมันไม่รู้หรอกอลิส
นั่นสินะ อ้าวแล้วแกจะไปไหนล่ะ
เออ ก็แค่จะลงมาเฉย
โอเค มา พร้อมนะ ไป ลงไปกัน อึ๊บ เออ ทำไมไม่เดินลงไปอ่ะ
ๆ เออ แป๊บนึงดิ ถ้ามันลงลำบากอะ
โอ้ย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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้โห แกจะลงได้ไหมเนี่ย แกตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า
เออ นั่นดิ โอ้โห ถ้ามันเล็กมากๆเลยอะ แล้วทำไมเจ้ามังกรตัวใหญ่ตัวนั้นถึงอยู่ได้ล่ะเนี่ย
นั่นสินะ แกจะลงไปได้ไหมเนี่ย เจ้ามังกรนรก
ต้องลงได้สิ
งั้นแกตามลงมาแล้วกันนะ ฮึบ โอ้โห โอเค เอ๊ะ เจ้ามังกรน้ำแข็งตัวนั้นมันหายไปไหนเนี่ย แกอย่าเพิ่งเบียดได้ไหม
เฮ้ย ฉันไม่ได้เบียด
โอ้โห เกือบตายน่ะ อื้อหือ เจ้ามังกรน้ำแข็งตัวนั้นหายไปไหน ตอนแรกฉันจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นี่นา มันหายไปไหนแล้วล่ะ หรือว่ามันกลัวจนมันหายไปแล้ว เอ๊ะ นี่มันถ้ำอะไรกันเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ถ้ามันหายไปแล้ว เพราะว่าที่แห่งนี้แหละ คือที่ที่สมบัติของพวกชาวบ้านมารวมตัวกัน แต่เราได้ยินเสียงบินนะ ไม่แน่ใจว่าเสียงอะไร เฮ้ย เสียงอะไรอะ
นั่นสินะ
นี่มันรอยอะไรกันแน่เนี่ย อาจจะเป็นรอยที่เจ้ามังกรตัวนั้น บินหนีออกไปก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้นะ
อึ๊บ จริงด้วย ต้องเป็นรอยมังกรที่หนีออกไปแน่ๆเลย เจ้ามังกรนรกรีบตามมาเร็ว
โอ้เร็วเร็วเร็วอลิส ไม่งั้นเนี่ยถ้ามันออกไปได้นะ มันอาจจะทำอะไรแปลกๆก็ได้
นั่นสิ อย่างล้างแค้นที่ชาวบ้านเนี่ยได้กำจัดลูกน้องไปไปหมดแล้ว อ้อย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 บินค่อยๆหน่อย อ้อยหนู
โอ้ยโอ้โห ตัวมันใหญ่หรือจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถ้ามันดูเล็ก
ๆ นั่นสินะ โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ นี่นี่ โอ้โห ไม่ได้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  โอ้โหนะมังกรนรกสู้มันแล้วเข้า โอ้โห ฉันต้องรีบพาแกบินหนีแล้วล่ะ ตัวมันใหญ่มากๆ ตัวตัวมันใหญ่กว่าทุกตัวที่ฉันเคยเจอเลยอะ
ไม่เป็นไรอลิส
นี่แน่ เอาไปกินหน่อย เอาไปกินหน่อย อยากรู้ว่าแกจะแน่สักแค่ไหนถ้าเจอเจ้ามังกรนรก นี่แน่ หืม มันหนีขึ้นมาจริงด้วยอะ
โอ้โห แต่มันรีบหนีเราเลยนะ เวลาเราเจอมันเนี่ย
นั่นสิ แต่ตัวมันใหญ่กว่าแกมากๆเลยนะ แกจะสู้มันได้ไหมเนี่ย
สู้ได้แน่นอน ไฟจากนรกเนี่ย รุนแรงที่สุดแล้ว รุนแรงกว่าไฟบนโลกร้อยเท่า
เจ้ามังกรไฟยังเทียบฉันไม่ได้เลยล่ะ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะตอนนี้เนี่ย มันเนี่ยโดนไฟแกคอกนานมาก ตายแล้ว เฮ้ย มังกรนรก แกสามารถกำจัดมันได้
เออ จริงด้วย โอ้โห ฉันสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย กลับไปเนี่ย คุณลุงสมชายต้องเลี้ยงเค้กฉันแน่ๆเลย
นั่นสินะ เราต้องรีบไปบอกชาวบ้านน่ะ ให้รู้ว่าเราเนี่ยกำจัดมันได้แล้วล่ะ ไปรีบไปบอกชาวบ้านกันเถอะ
นั่นสินะ ชาวบ้านจะได้มาเก็บสมบัติ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ไปเลี้ยงฉลองกัน
โอเคไป โอ้โห แกนี่ช่างแข็งแรงจริงๆ